สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon TCG การ์ดจริงนะครับ วันนี้ก็จะเป็น deck ที่เรียกได้ว่ารอคอยกันมากนะครับ นั่นเป็น deck บาชาโมนะครับ VMAX นะครับ ก็อ่ะเริ่มกันที่ตัวโปเกมอนกันก่อนเลยละกันนะครับ มา ตืดอ่ะก็เริ่มจากพระเอกของเราก่อนนะครับ นั่นก็คือบาชาโมนะครับ ใส่ร่าง V นะครับ4ใบนะครับ แล้วก็ร่าง VMAX 3ใบนะครับซึ่งตัวร่าง V เนี่ยจะมีท่าโจมตีทั้งหมด 2 ท่านะครับ ท่าแรกเนี่ยก็ใส่ 2 จี้ใสนะครับ โจมตี 50 ส่วนท่าที่2เนี่ยใช้ 4 จี้นะครับ ตี 210 นะครับ แล้วก็ ต้องทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ 2 ลูกนะครับ ก็ ไอตัวบาชาโมเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวตีตอนเริ่มได้นะครับ หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็สุดท้ายเราก็จะต้องโวเป็น VMAX อยู่ดีนะครับ ตัว VMAX นะครับใส่จี้เดียวนะครับ ตี 60 นะครับ แล้วก็ตัวที่โดนตีเนี่ยจะหนีไม่ได้นะครับ แล้วก็ท่าที่2เนี่ยใส่ 2 จี้ตี 130 นะครับ แล้วเราสามารถที่จะเอาการ์ด พลังงานนะครับ2ใบนะครับ ติด ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่า การ์ดพลังงาน 1 ใบนะครับ ติดให้โปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องนะครับ2ตัวนะครับ ก็คือ ตัวละใบแหละพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งไอ้การ์ดพลังงานเนี่ยมันสามารถหยิบอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นพลังงานพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยหยิบพลังงานอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็คงจะหยิบเบิ้ลจี้จู่โจมต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้ไอตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยสามารถขึ้นมาตีได้เช่นกันนะครับ ต่อมา มอนวีแล้วกันนะ ก็จะเป็นนี่ ถ้าเกิดมีเรียกว่าอะไรดี เจอธาตุน้ำเยอะๆนะครับ ก็สวิตช์ไปเล่นไอตัวเพนกวินบ้างก็ได้นะครับ มันก็ตี 130 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยมันก็ปิด ability มอนที่ไม่ใช่รูโปเกมอนรูโปเกมอนคืออะไรนะครับรูก็คือเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำว่ากด V อยู่นะครับ อันเนี้ยคือถ้ามันมีความไอ้พวกเนี้ยก็คือมันเป็นรูโปเกมอนนะครับ ก็คือตัวที่ไม่ใช่รูโปเกมอนเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ตัว EVO ด้วยนะ ก็จะไอ้นี่นะครับ ก็จะปิด ability ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกจิราชิ จิราชิ Amazing ลิงยาเรลูตันนะครับที่ปิดได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น support ของเราอีกตัวหนึ่งก็เป็นวาตาชิระกะนะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อลงมาจากมือนะครับ สามารถที่จะหยิบการ์ด trainer support นะครับจากในหลุมนะครับกลับขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะย้อนไปสักนิดนึงเป็น s i l v e r y GX นะครับไอตัวร่าง basic เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรด้วยนะครับ ก็จะมีร่าง GX นะครับร่าง GX เนี่ยมันจะมี ability นะครับDis Reload ชื่อ Dis Reload นะครับ อันนี้เนี่ยจะตัวอะไรวะจะจั่วการ์ดให้เต็มมือ 5 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่า เวลาที่เรามือน้อยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะจั่วให้ได้5ใบนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้ turn ละ1ครั้งนะครับแล้วก็ถ้ามี2ตัวเนี่ยก็ใช้ได้2ครั้งด้วยนะครับบางตัวมันจะกำหนดมาว่าเอ้ยต่อให้มีหลายตัวก็ใช้ได้ตัวเดียวนะครับแต่อันนี้เนี่ยใช้ได้2ตัวเลยนะครับสมมุติว่าจั่วมาปืดแรก5ใบปุ๊บเล่นๆๆๆแล้วก็มีตัวที่2ก็จั่วปืดอีก5ใบได้ก็ทำได้นะครับแล้วก็ ท่าตีนะครับมันจะใส่2จี้ตี50นะครับแล้วก็ถ้า turn นั้นเราใช้ Trainer Support เนี่ยมันก็จะบวกพลังโจมตีอีก70นะครับเป็น120นะครับส่วนท่า GX เนี่ยไม่มีอะไรนะครับเป็นท่าที่เอาไว้ทำลาย Ultra Beast นะครับแต่ซึ่งตอนนี้ก็มีน้อยเหลือเกินนะครับก็คงไม่มีอะไรนอกจากเอามาจั่วนะครับเนื่องจากว่า deck ไฟเนี่ยมือมันเน่าง่ายนะครับเพราะว่า Trainer Support ก็จะเป็นแบบ ช่างเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันมือมันเน่าง่ายมากนะครับการที่มีซิเวอรี่อยู่ก็ทำให้มือเรา flow มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่หูของเหล่าจู่โจมต่อเนื่องนะครับนั่นคือออกตันนะครับออกตันร่างแรกไม่มีอะไรนะครับข้ามไปออกตันร่าง2เนี่ยร่าง1เนี่ยก็สามารถหาการ์ดที่มีติดสัญลักษณ์จู่โจมต่อเนื่อง1ใบขึ้นมือได้นะครับก็ในที่นี้เราก็จะเอามาหาจี้หา Trainer Support นะครับหาบาชาโมนะครับหาทุกอย่างที่เราอยากหานะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn ถึงแม้จะมี2ตัวอย่างนี้ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับตรงข้ามกับซิเวอรี่เมื่อกี้นะครับต่อมาเป็น Trainer Support นะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็เริ่มจากช่างเชื่อม ช่างเชื่อมนะครับเอาจี้ไฟจากบนมือ2ใบนะครับแปะที่โปเกมอน นั่นเรียกว่าต้องได้ถึงนะใบเดียวก็ได้แต่ว่าไม่มีสักใบไม่ได้ครับอันเนี้ยช่างเชื่อมจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีจี้สัก1ใบนะครับแปะที่โปเกมอน1ตัวนะครับแต่ว่าแปะได้สูงสุด2ใบนะครับพอแปะเสร็จปุ๊บเราก็จะจั่ว3นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละครับช่างเชื่อมแต่เป็นการแปะจี้แบบโกงๆเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับตัวช่างเชื่อมนะครับต่อมาก็จะเป็นคำสั่งบอสนะครับลากโปเกมอนจากตำแหน่ง bench ขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับอันนี้ก็คุยกันบ่อยแล้วนะครับต่อมาคอนี่สู้สุดใจนะครับคอนี่สู้สุดใจเนี่ยก็คือใช้แล้วจั่วการ์ดให้เต็มมือ6นะครับก็ มันจริงมันไม่มีอะไรมันเอามากันมือแย่เฉยๆนะครับที่ผมใส่มาเนี่ยเพราะว่าเราสามารถหาได้ด้วยออกตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้คอนี่ไปก่อนได้นะครับแล้วก็โมมิครับโมมิเนี่ย จะฟื้นฟู HP ของโปเกมอนวิวัฒนาการทั้งหมดทุกตัวนะครับหลังจากนั้นตัวที่ได้ยิวนะครับก็คือก็ได้ฟื้นฟูเนี่ยก็จะต้องถอดจี้ทิ้งนะครับซึ่งมันจะ combo กับตัวบาชาโมเรานะครับตัวบาชาโมเราเนี่ย พูดง่ายดีก็คือถ้า ตอนที่มันโดนตีแล้วเจ็บเนี่ยเรากดโมมิปุ๊บตัว เนี้ยมันก็จะถอดจี้ทิ้งใช่ไหมแล้วก็เสียบจี้จากบนมือใหม่แล้วก็สมมุติว่าจี้ที่ถอดไปมันเป็นจี้จู่โจมต่อเนื่องเงี้ยมันก็สามารถที่จะรีกลับมาใช้ใหม่ได้ให้ตัวหลังนะครับประมาณนี้ก็เราก็จะใช้โมมิทิ้งทิ้งวนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น item ละกันนะ item deck นี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เริ่มจาก Quick Ball นะครับใส่ 4 ใบนะครับเหมือนกันทุก deck นะครับก็คือทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบหาโปเกมอน basic นะครับขึ้นมือ 1 ตัวนะครับใส่ 4 นะครับต่อมาเป็นการสื่อสารนะครับเอาโปเกมอน 1 ใบบนมือนะครับกลับเข้า deck นะครับแล้วก็ไปหาโปเกมอนตัวใหม่มาแทนนะครับ ต่อมาเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับเนื่องจากว่าเรามีตัว EVO ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นออกตัน2 ตัวซิวเวอรี่2 ใบแล้วก็ยังมีบาชาโมอีก 3 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นใส่ 2 ใบไม่น่าจะใช่ปัญหาน่าจะต้องมีตัวอะไรหาได้มั้งแหละนะครับ ต่อมานะครับโปเกเกีย 3.0 นะครับอันนี้ใส่ 3 ใบนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมบอกอะครับว่า deck ไฟมือมันเน่าง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีโปเกเกียอยู่บางทีอาจจะไปได้อะไรมานะครับก็สามารถจะเล่นต่อได้นะครับประมาณนี้ ต่อมาสับเปลี่ยนนะครับสับเปลี่ยนโปเกมอนใส่ 3 ใบนะครับเอาไว้ขึ้นลงนะครับแล้วก็เชือกหลบหนี 1 ใบนะครับแต่เชือกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสับเปลี่ยนแหละแต่ว่าจะส่งผลต่อฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับก็คือใช้ปุ๊บเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะต้องเลือกสับโปเกมอนจาก bench ขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันพอฝั่งตรงข้ามทำเสร็จปุ๊บให้เราทำตามนะครับว่าเราก็จะเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งจาก bench ขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้เช่นกันนะครับ ต่อมาตาประทับ reset นะครับเอาไว้รีมือนะครับเอาไว้รีมือฝั่งตรงข้ามให้เหลือเท่ากับจำนวน prize ที่เขาเก็บไปนะครับอันนี้เนี่ยก็ไว้ตอนที่เราเกมเสียเปรียบนะครับฝั่งข้ามนำไปเยอะใช้ตาประทับ reset เนี่ยบางทีมือเขาก็จะเน่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ไอเทมติดโปเกมอนนะครับอันนี้ใช้ 2 ใบนะครับก็จะมีลูกโป่ง เอาไว้ถอยนะครับแล้วก็ Memory Capsule อันนี้เนี่ยติดให้บาชาโมนะครับแล้วมันก็จะสามารถใช้ท่าตอนที่เป็นร่าง V ได้ นี่เลยซึ่งตอนที่เป็นร่าง V นะครับมันก็เป็นท่าที่โจมตีค่อนข้างแรงนะครับโจมตีได้ถึง210นะครับท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไว้แบบเฮ้ยตีไป130แล้วฝั่งตรงข้ามคิดว่าเอ้ยมันเป็นบาชาโม่ว่ะมันตีเราไม่ตายหรอกพอ turn หน้าเราติด Memory Capsule ปึ้มปุ๊บเราก็แอบใช้ท่าของตัวร่างเด็กนะครับถึงแม้เราจะเป็นร่าง VMAX ไปแล้วเราก็แอบมาใช้ท่าเด็กนะครับก็ตีอีก210เนาะ130บวก210เนี่ย340เลยนะคิดว่าน่าจะตายทุกตัวนะครับ เอาละต่อมาก็จะเป็น stadium นะครับ stadium ก็จะเป็นไอ้นี่เลยนะครับเตาขนาดยักษ์3ใบนะครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับเอาไว้หาจี้ไฟอย่างเดียวเพื่อให้มือไม่เน่าง่ายนะครับแล้วก็ใส่เยอะๆก็เอาไว้พัง field คนอื่นด้วยนะครับประมาณนี้ สุดท้ายก็จะเป็น Energy นะครับ Energy เนี่ยผมจะใช้เป็น Energy พลังงานจู่โจมต่อเนื่อง 4 ใบนะครับ แล้วก็ Energy ไฟ 8 ใบนะครับ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากหลักๆ ก็คือเราต้องโวออกตันเพื่อที่จะหาจี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ปู่ก็ขอจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนวิธีเล่นเนี่ยอาจจะมาวันเสาร์นะครับ ก็ วันอาทิตย์เนี่ยอยากจะให้มันเป็นถกกับปู่นะครับ อาทิตย์นี้ก็น่าจะเดี๋ยวขอคิดหัวข้อก่อนนะว่าจะคุยเรื่องอะไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ปู่ก็ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ